สวัสดีค่ะ ก็อยู่กับ Channel Bear InTheBathtub นะคะ ก็มีน้องขอมาว่าพี่ครับช่วยเล่น endless mode นะคะ โดยใช้ 3 ตัวนี้ให้ดูหน่อยนะคะ ก็จะมีตัว ron นะคะ Iron Moon แล้วก็ Moon ชุดดำนะคะ 3 ตัวนี้มี skill เดียวกันนะ คือ skill shouting นะคะ หรือว่า skill ตะโกน ซึ่งเพิ่มพลังให้กับตัวมันเองแล้วก็ตัวรอบๆนะคะ ก็น่าสนใจดีก็เลยเดี๋ยวลองเล่นดูนะคะ ว่าจะได้คะแนนสักเท่าไหร่นะ มาถึงก็กดแร่ให้เต็มเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็กดออโต้เลยนะ <coughs> ลองดูว่าสามสหายเนี่ยนะคะ จะได้สักเท่าไหร่นะ ก็เปิดฉากมามันจะเมเทโอเยอะมากเลยนะคะ ก็มูลชุดดำเนี่ยนะคะ เป็นด่านหน้ากล้าตายนะ <laughs> ส่งไปตายก่อนเลย ก็ได้ skill ทุกตัวนะคะ จะเห็นว่าติด skill ของ Iron Moon ทุกตัว อันนี้ก็ wave 8นะคะ อยู่ที่ 300,000 เนาะ ยังสู้ได้แบบสบายๆนะคะ wave 10แล้วนะคะ ตอนนี้ก็ Iron Moon เต็มเลยนะ <laughs> Iron Moon เพียบเลย มีอยู่ประมาณ 7-8 ตัวได้นะ ก็พอรวมกันจะเห็นว่ายิงแรงมากนะคะ คือยิงปุ้มหนึ่งนี่ตายเลยนะ ตัวบอส เพราะพลังมัน10กว่าล้านนะคะ ตัว Iron Moon เนี่ยนะคะ ตอนนี้9ล้านแล้วนะคะ เวฟ16 เนี่ยเห็นปีศาจก็จะหายไปละช่วงหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวอยู่ดีๆมันก็จะโผล่มา <laughs> มาแล้ว ตอนนี้10ล้านนะคะ เวฟ17เนี่ยมูลเยอะมากเลย <laughs> มูลเต็มไปหมด หายไปอีกแล้วนะคะ ก็เริ่มโดนกระหน่ำด้วยเมเทโออีกแล้ว <laughs> ตอนนี้16ล้าน 18ล้าน 20ล้านแล้ว เวฟ18นะคะ ตอนนี้ก็เหลือแต่ iron moon นะ <laughs> ตัวอื่นตายเรียบ เห็นไหมคะ ไอตัวยักษ์เนี่ยยิงปุ้งเดียวตายเลยนะคะ ยิงทีเดียวเลยนะ ตอนนี้มีมูลอยู่สัก10กว่าตัวได้นะคะ <laughs> 22ล้านแล้วนะคะ เว็บ19เนี่ยตัวใช้แส้เนี่ยนะคะ อันตรายมากนะคะ พอออกมาต้องรีบกดอมตะเลยนะคะ ไม่งั้นป้อมแตกเลยนะ ตัวใช้แส้ตัวนี้นะ 64ล้านแล้วนะคะ ตอนนี้คะแนนขึ้นเร็วมาก แล้วก็เนี่ยใช้พายุแช่เราด้วยนะคะ เนี่ย ป้อมจะแตกแล้วเนี่ย เราต้องฟีดกลับนะคะ ต้องรีบฟีดเลยนะคะ เพราะว่า <laughs> เหลืออีกนิดเดียวป้อมจะแตกแล้ว แล้วก็พัดไปเลยนะคะ ปลอดภัยไว้ก่อน เว็บ20นะคะ70 ล้านแล้วนะ โอ้ ตอนนี้ก็โดนไอเทมกระจายตายแล้วนะคะ <laughs> ก็ได้111 ล้านนะคะ เลขสวยไหม โอเคนะคะ ก็ endless mode นะคะ ทีม 3 ตัวนะคะ Iron Moon Moon ชุดดำแล้วก็ Ron นะคะ ได้111 ล้านนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามชมนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝาก Subscribe ติดตาม Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ